อยากได้บ้านที่มีห้องน้ำในห้องนอนหรือเปล่า หลังนี้แหละค่ะ มีห้องน้ำในห้องนอนทุกห้องเลยนะคะ ความสวยงามของโรงจอดรถก็จัดเต็มหมดกังวลเรื่องปลวกจะขึ้นเลยนะมีที่ไหนจะให้ชานพักหน้าห้องนอนเนี่ยกว้างขนาดนี้สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอ้อมและเนรมิตบ้านมาขาย by Penhouse กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้อ้อมมีทาวน์เฮาส์ในย่านรามอินทรา หนึ่งร้อยสิบเจ็ด มานำเสนอค่ะ ซึ่งอยู่ในเส้นถนนเจริญพัฒนานะคะ ก็คือตัดมาจากทางรามอินทรา หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ได้เลยนั่นเองค่ะ เข้ามาดูด้านในเลยค่ะว่ารีโนเวทอะไรไว้ให้บ้างค่ะ เริ่มต้นเลยนะคะ คือตรงนี้มันเป็น terrace ของเก่าใช่ไหม ซึ่งของเดิมอ่ะมีอยู่แล้วตอนที่ก่อนจะรีโนเวทนะคะ ก็เลยยังคงรักษาไว้เนาะแล้วก็เปลี่ยนประตูให้ใหม่นะคะ เป็นตรงนี้เหล็กตัดกับอลูมิเนียมลายไม้นั่นเองค่ะทำยื่นออกมาตรงนี้เพื่อให้สามารถจอดรถในบ้านได้หนึ่งคันนั่นเองค่ะ ปูกระเบื้องตรงนี้โรงรถให้แล้วเรียบร้อยนะคะ เวลาเราทำความสะอาดโรงจอดรถเนี่ยจะได้แบบทำง่ายขึ้นเนาะมาค่ะ ตรงนี้ยังมีฝ้าหลุมให้ด้วยนะ ความสวยงามของโรงจอดรถเนี่ยก็จัดเต็มเช่นกัน เพราะว่าปกติแล้วจริงๆอาจจะแบบว่าไม่ต้องตกแต่งตรงนี้ก็ได้เนาะแต่ว่าเออมีเพิ่มเติมมาให้ก็คือดี ประตูหน้าต่างเป็นอลูมิเนียมให้แล้วนะคะเป็นตรงนี้เลยนะมาเข้ามาดูด้านในกันค่ะ ถัดมาด้านในของตัวบ้านนะคะ ก็ปูกระเบื้องแกรนิโตให้ใหม่อ่าเป็นสีครีมอมเทานะคะ ก็คืออยากให้บ้านสะอาดเรียบง่ายนั่นเองนะ แล้วก็มีเฟอร์นิเจอร์ให้ตามนี้เลย ไม่ว่าจะเป็นโซฟาโต๊ะกลางนะคะ แล้วก็มีชั้นวางทีวี นี่ชั้นวางทีวีอ้อมชอบมากเลยนะมีไฟซ่อนด้วยก็คือเหมือนเป็นของตกแต่งสำเร็จเลยนะ ตรงนี้เราก็เปลี่ยนฝ้าให้ใหม่นะคะ เป็นฝ้าฉาบเรียบเนาะ แล้วก็ตกแต่งฝ้าด้านบนเห็นไหมอ่ามีไฟซ่อนแบบกิมมิคเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยนะคะ โต๊ะกินข้าวตรงนี้ก็แถมให้เช่นเดียวกันนะคะ แบบว่าน่ารักอะโต๊ะน่ารักเนาะ คุยกับใคร โอเค มาถัดมานะคะ ในตัวบ้านต่อเติมออกมาข้างนอก ตรงนี้นะคะเป็นครัวทำเคาน์เตอร์ครัวปูนให้แล้วเรียบร้อย มีเตาแก๊สเครื่องดูดควันแถมให้เหมือนเคยเลยค่ะ มีห้องน้ำข้างล่างนะคะหนึ่งห้องตรงนี้เลยค่ะอ่าน่ารักนะคะ ก็คือเปลี่ยนกระเบื้องพื้นกระเบื้องผนังเนี่ยใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ ปูกระเบื้องให้จนสุดฝ้าด้านบนเลยค่ะ สุขภัณฑ์ตรงนี้ก็เป็นของใหม่เหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วก็จะเปลี่ยนสุขภัณฑ์ให้ใหม่ทุกหลังเลยนั่นเองค่ะ เพื่อแบบจะได้รู้สึกสะอาดเนาะไม่ได้ใช้ปนกับใครนั่นเอง มาค่ะ ด้านหลังนี้เป็นส่วน outdoor นะคะ ก็คือจะเปิดโล่งอย่างนี้เลยค่ะ แต่ก็ยังมีหลังคาให้ด้านบนนะคะ ก็คือยังมีความร่มรื่นอยู่นั่นเองอะแล้วก็มีปั๊มน้ำกับแทงน้ำแถมให้ด้วยนะคะสำหรับเครื่องซักผ้าเนี่ยวางบริเวณนี้ได้เลยอ่ะมีอุปกรณ์ให้แล้วเรียบร้อยค่ะอ่ะนี่นะคะไฮไลท์ของบ้านนี้นะคะ ก็จะเป็นบันไดนะ ซึ่งบันไดส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเป็นไม้ใช่ไหมแต่ว่าอันนี้เป็นปูนเรียบร้อยเลย แล้วก็นี่ปูกระเบื้องให้ใหม่เลยอ่า ดีมากเลยนะคะ ก็คือแบบว่าหมดกังวลเรื่องปลวกจะขึ้นเลยนั่นเอง ซึ่งจริงๆอ่ะบันไดก็จะไม่ค่อยมีปลวกขึ้นอยู่แล้วนะ ถ้าเราดูแลตลอดไปขึ้นไปดูด้านบนกันต่อค่ะ ถัดมาที่ด้านบนนะคะ มีที่ไหนจะให้พื้นที่ชานพักหน้าห้องนอนเนี่ยกว้างขนาดนี้นะคะ นี่เลย เพราะว่าส่วนใหญ่มันก็จะเป็นแค่แบบพอทางให้ได้เข้าเดินใช่ไหมสำหรับเป็นทาวน์เฮาส์นะยกเว้นที่จะเป็นทาวน์เฮาส์สามห้องนอน แต่อันเนี้ยมีสองห้องนอน แต่ดูพื้นที่กว้างมากก็คือแบบเหลือพื้นที่ให้ทำกิจกรรมเยอะมากเลยนะคะไปมาดูห้องนอนกันต่อ ห้องนอนเนี้ยคือข้างบนเขามีสองห้องนอนใช่ไหมเรามาดูห้องนอนข้างหลังกันก่อน อย่างที่อ้อมบอกว่ามีห้องน้ำในตัวนี่เลย ห้องนอนนี้ก็ดูเร็วๆนะ วางเตียงหกฟุตได้สบายๆนะคะ มาดูห้องน้ำนี่เลย ก็คือมีห้องน้ำในตัวห้องที่หนึ่งแล้วนะ นี่เลย สุขภัณฑ์เปลี่ยนใหม่ ตกแต่งดีไซน์คล้ายๆด้านล่างเลยนั่นเองค่ะ แล้วก็มี outdoor ที่เป็นโซนซักล้างเมื่อกี้เนาะ ก็คือมองจากตรงนี้ก็จะเห็น ใครทำอะไร ทำอะไรเห็นเลย เราไปดูห้องนอนด้านหน้ากันต่อเลยค่ะ นี่เลย ห้องนอนก็คือแบบห้องนี้คือกว้างมากๆเลยนะ ก็คือเหมือนเขาต่อเติมมาเป็น terrace ข้างหน้าได้อยู่แล้วเนาะ เราก็ทำเป็นห้องนอนไปเลยค่ะ นี่เลยมีระเบียงตรงนี้ด้วยนะ นี่ระเบียงเล็กๆ อุ๊ยอากาศเย็นอยู่นะ จะมานั่งจิบไวน์ก็คงจะเล็กไปเนาะ มาเป็นที่ดูของก็พอ ต่อไป มีห้องน้ำในห้องนอนอีกห้อง ห้องนี้เลยค่ะ ตกแต่งคล้ายๆกันนะคะ ห้องนี้มี rain shower ให้ด้วยนะ เครื่องทำน้ำอุ่นก็มีเช่นเดียวกันค่ะ สุขภัณฑ์อันนี้เป็นของใหม่เลยนั่นเองค่ะ มาสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ อยู่ในโครงการหมู่บ้านคณาทรัพย์ค่ะ ซอยเจริญพัฒนาเจ็ดนะคะ สามารถเข้ามาได้ทั้งทางรามอินทราหนึ่งร้อยสิบเจ็ด หรือว่าจะเข้ามาทางพระยาสุเรนทร์ก็ได้นั่นเองค่ะสำหรับหลังนี้นะคะ ถ้าใครสนใจมีเนื้อที่ทั้งหมด สิบเจ็ด ตารางวาค่ะ สองห้องนอน สาม ห้องน้ำนั่นเองค่ะ หากสนใจนะคะ ติดต่ออ้อมเข้ามาได้ที่เบอร์และไลน์ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้อ้อมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ